น้ำมะพร้าวคนเป็นโรคไตควรกินหรือไม่ควรกิน อย่างที่หลายๆคนคงรู้ดีนะฮะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งของเครื่องดื่มที่หลายๆคนชอบ แล้วก็มีข้อมูลวิจัยออกมามากมายนะครับว่ามีประโยชน์ต่างๆหลากหลายเลยทีเดียว ว่าในน้ำมะพร้าวสดหนึ่งลูกมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับหรือเทียบเป็นกรัมว่าในน้ำมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัม มีส่วนประกอบหรือว่ามีสารอาหารอะไรบ้าง น้ำมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัม จะมีแคลอรี่ประมาณ สิบแปด แคลอรี่ มีไขมัน ศูนย์จุดสอง กรัม ซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัว มีคอเลสเตอรอล ศูนย์ มิลลิกรัม โซเดียม หนึ่งร้อยห้ากรัม มีโพแทสเซียม สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม มีคาร์โบไฮเดรต สามจุดเจ็ด กรัม มีเส้นใยอาหาร หนึ่งจุดหนึ่ง กรัม มีน้ำตาลประมาณ สองจุดหก กรัม และมีโปรตีนประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กรัม นอกจากนี้มีวิตามินซี สองจุดสี่ มิลลิกรัม มีธาตุเหล็ก ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัม มีวิตามิน บี หก ศูนย์ มิลลิกรัม มีแมกนีเซียม ยี่สิบห้า มิลลิกรัม แคลเซียม ยี่สิบสี่ มิลลิกรัม นั่นคือข้อมูลนะครับที่อยู่ในน้ำมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัมว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่อยากจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือถ้าเราเป็นโรคไตเราควรจะกินน้ำมะพร้าวหรือเปล่า น้ำมะพร้าวเนี่ยนะครับจะมีจุดอ่อนอยู่นิดนึงเท่านั้นเอง ซึ่งจริงก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนทั่วไปเพราะในน้ำมะพร้าวมีสารอาหารมีแร่ธาตุที่ชื่อว่าโพแทสเซียมนะครับซึ่งจริงๆแล้วโพแทสเซียมมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวกับร่างกาย แต่คนที่เป็นโรคไตไม่สามารถที่จะขับโพแทสเซียมออกไปจากร่างกายได้เหมือนคนปกติทั่วๆไป เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง สรุปก็คือว่าถ้าคนเป็นโรคไตควรกินน้ำมะพร้าวหรือเปล่า ต้องตอบอย่างนี้นะครับ เราไม่ค่อยแนะนำนะฮะ อันนี้โดยยังไม่ได้ไปดูว่าเรื่องการเจาะเลือดนะครับว่าการเจาะเลือดว่ามีโพแทสเซียมในเลือดเกินหรือเปล่านะฮะ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เจาะเลือด ไม่ค่อยได้เช็ค แล้วก็จะไม่ค่อยได้ทราบ ถ้าอยากจะกินจริงกินได้นิดหน่อยนะฮะ แต่อย่ากินเยอะ เพราะมีโอกาสเกิดภาวะที่เรียกว่า hyperkalemia นะครับ ก็คือภาวะที่โพแทสเซียมในเลือดเยอะจนเกินไป จนกระทั่งมีผลต่อการทำงานของหัวใจทำให้เกิดหัวใจวายได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เพราะโพแทสเซียมที่อยู่ในน้ำมะพร้าวมีเยอะมากจนเกินไป และสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือน้ำตาลที่อยู่ในน้ำมะพร้าว ในน้ำมะพร้าวหนึ่งลูกเนี่ยนะครับจะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ เจ็ด กรัมถึง ยี่สิบห้า กรัม เพราะฉะนั้นแนะนำอย่างยิ่งนะฮะสำหรับคนทั่วไปอย่าทานน้ำมะพร้าวเกินวันละหนึ่งลูกนะครับ